ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้มาตามเลขลับแฟนฝรั่งงวดที่แล้วยินข่าวว่าเขาสามตัวพุ่นเด้พี่น้องงวดนี้ก็เลยพาตาม ตามเจนุชเลขลับแฟนฝรั่งว่าซั่นแฟนฝรั่งนี่เป็นหมู่ของเจนุชเนาะค่ะส่งเลขมาให้งวดที่แล้ว รู้สึกว่าถือสามห้าศูนย์เข่าสามตัว แต่ว่าเขาตัวกลับเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นส่งมาแล้ว แอดกับบ่พลาดติดตาม ให้ เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณในการรับชมชอบจังตามบ่มักกะผ่านเป็นแนวทางนะคะ ทางช่องกะนำเสนอเป็นสื่อกลางเนาะค่ะเนาะไปฟังเจนุชนำกันเนาะค่ะในคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจนุชโอ้ย
สวัสดีค่ะ
คือว่าโชคหมานคักแท้งวดที่แล้ว
โอ้ ก็หมานอีหลีแหละสามห้าศูนย์เขาส่งมาให้แหม
ว้าโทสามโตพุ่น
เขาส่งมาแม่นเจ้าของเราบ่ได้เอะใจก็คิดว่าเจ้าของสิบ่ออกคลิปอะนะก็เลยบ่ได้สนใจมากมาย
ว้าย เออ ผู้ใดส่งมาให้
หมู่ส่งมาให้
ที่ว่าแฟนฝรั่งน่ะบ่ค่ะอยู่ประเทศใดก็บ่อยู่
แม่น อยู่ประเทศอังกฤษ
โอ้ เป็นหมู่กันสมัยอัน
เป็นหมู่กัน พู้นล่ะ
ได้แฟนฝรั่งนำกันพุ่นน่ะ
พู้นล่ะหลายปีละยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
เอ้ยติดต่อกันทางโทรศัพท์เอาแม่นบ่เดี๋ยวนี้ทางไลน์
แม่น ทั้งหลาย
ป๊าดเพิ่นถูกหลายบ่ค่ะทางพุ่น
ป๊าดเป็นแสนพู้นเนาะ
โธ
ได้
่
บ่ธรรมดาเดะ
เป็น เพิ่นเด่นสามห้าศูนย์
แม่น
เป็นเลขลับ
เจ้าของแล้วบ่ได้สนใจอิหยังก็เลยบ่ปล่อยบ่หยังก็เลยบ่เว้าอิหยังให้ฟังนะ
เจ้าไปเฮ็ดหยังมาซั่น
เพิ่นก็เลยว่า โอ๊ยว่าเอาแบบ คิดว่าสิบ่ออกคลิปอะนะก็ก็เลยบ่ได้สนใจ้เพิ่นก็เลยบ่ได้สนใจออกมา
โอ คือ เจนุชยากดำหน้าว่าซั่นเถาะช่วงนี้
แม่น
<laughs> เฮ็ดหน้าทงใหญ่บ่เฮ็ดหน้านี่
<laughs> มันก็เลยบ่ได้ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ <laughs>
ขึ้นเฮาก็ขึ้นจากไร่บ่นี่
แม่น
โอ้เจนุชเพิ่งขึ้นจากไร่หน้าแล้วค่ะกะแล้วไปค่ะดำไร่ดำหน้า
โอ้แล้วอยู่ดอก
แล้วใกล้แล้วเนาะ
อืม
เจนุชไปดำหน้าพี่น้องก็เลยบ่ได้หัวซาเลข
ใกล้แล้ว บ่
เข้าสามตัวเลย
อืมสามห้าศูนย์
โอ้ย
ได้แสนอยู่
ว่าสิถามอยู่เด้ เห็นยากดำหน้าก็เลยบ่ค่อยอยากมาถามอะนะ
อ๋อ
มื้อใดก็ไปแต่เช้าเนาะ
แม่น
ค่ะ คือจังว่าเพิ่นส่งมาแล้ว
เพิ่นส่งมาแล้วเมื่อคืนน่ะมึงมึงก็เอาไปปล่อยอีกแล้วเป็นหยังว่าซั่นกูก็ถูกอยู่ดิเพิ่นว่า
ฮะ เออ เขาอีกแล้ววะเต้
เข้าอีกแล้วว่าซั่น
คันส่งแม่นแน่เอามาให้ปล่อยเลย
แม่น ถ้าส่งแม่นแน่นเอามาเลยถ้าแม่นแน่เอามาปล่อยโลดทันที
<laughs> มันอยู่ไสก็เลขนี่มันอยู่ไส
<laughs> ฮะ
เลขมันอยู่ทางใดเลขนี่
อยู่โอ้มันอยู่ในสมองนี่ล่ะเลขอะไร <laughs> แต่ว่า
<laughs> ดำหน้าไปคิดไปนำติ
แม่นคิดเลขเลขเลขเบอร์ไปนำหั้นล่ะ
<laughs> บ่ได้ออกกล้องหลายงวดเลยเนาะเพิ่นยากดำหน้า
บ่ ยากหลาย
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ใส่ใจเท่าใดนะ
ก็ อยากบอกว่าค่ะงวดนี้
อยากบอกก็เลยอยากรู้อยากให้รู้นำหั้นนะเลขเขาเพิ่น
อืมเลขแม่นก็เลยอยากให้ฮู้นำ
แม่น
อยากให้ได้นำ
อยากให้ได้นำ
ค่ะ
อันอันนี้เป็นเลขความฝันหรือว่าเลขเลขเลขลับแฟนฝรั่งครับผม
เลขลับเมียนฝรั่ง
โอ
อ้ืมคือ
งวดงวดที่แล้วเขาถูกหลายไหมครับ
โอ้ เป็นแสนเลยสามห้าศูนย์ได้เงิน
โอ้
อืม
แสน
แล้วเจนุชได้เขาไหมครับเนี่ย
โอ้ เราก็บ่ได้สนใจเนาะ
ค่าดำนา
อะ ค่าดำนา
อื
<laughs> เลยบ่ได้ซื้อติ
ม
บ่ เพิ่นบอกว่าซื้อแหน่งวดนี้
งวด
มึงอย่ามา มึงอย่ามัวแต่ดำนาหลายเพิ่นว่า มึงเอาไปซื้อนำแหน่เพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ พอดีดำนาแล้ว
เพิ่นก็เลยส่งมาเมื่อคืนนี้
เจนุชสิซื้อเต็มที่เลยดำนาแล้วใกล้แล้วล่ะ
<laughs> แม่น <laughs> ดำนาแล้วค่อยซื้อ
เอาเอาใจช่วย ค่ะค่าค่าดำให้ดำหน้าเนาะยามนี้ก็
แม่น
ยามหน้าคือว่าแหล้วเนาะเจนุชเจนุชก็เทิงเลี้ยงนาโอ้ยเทิงเลี้ยงนาว่าซั่นเทิงดำนาเทิงเลี้ยงงัว
มันก็เลยบ่ค่อยได้ใส่ใจเท่าใดนะ
เออ คือว่าเจนุชฝันดีคักแท้เลขชุดนี้
อุ๊ย ฝันแล้วเนาะ
ฝันว่าจั่งใดเอาไปเสี่ยง
ฮะ เอาไปเสี่ยง
อืม
โอ้ ฝันว่าได้คือจั่งได้ขี่รถนี่แหละ ได้ขี่รถ
อืม
ได้ขี่รถไปกับหมู่นี่ล่ะ ไป
ค่ะ
จั่งใด ไปเห็น อั่น รถเพิ่นรถเก๋ง อั่น ของเบิกทรัพย์แหม จั่งใดคือเป็นรถคันนี้ดอก
อืม
เลยว่าจั่งซี้
อืม
ว่าโอ๊ย มันสิบ่มาทางนี้บ่ดอก เลยว่าจั่งซี้
อืม
เงินก็ในกระเป๋าสองกระเป๋าพู้นน่ะ
ได้เงินสองกระเป๋า
แม่น มีแต่แบงก์ร้อยเต็มอยู่
ป๊า ดเต็มกระเป๋ากระเป๋าใหญ่ๆบ่หรือกระเป๋ากางเกง
แม่นเต็มกระ กระเป๋าบักใหญ่เลย
ได้เป็นเป้เลย
กระเป๋าอั่น เป็นปึกปึกใส่ในมือเจ้าของเนี่ย
ป๊าดคือเอาเลขชุดนี้ไปเสี่ยง
เงินมา เมื่อคืนนี้ แม่น
ได้ฝันว่าได้ขี่รถ
ได้ขี่รถได้หอบเงินเลย
หอบเงินว่าซั่นเถาะ
อืมรถรถเก๋งเหรอ
อ๋
รถเก๋ง
ครับ
อ
โอ้เก้าศูนย์เจ็ดแปดนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ สิบ่มาอีกบ่ดอก
อืม
ได้ขี่รถเพิ่นแหมดอก
แต่ว่าคลิปนี้จะขอเป็นเลขเสี่ยงเด้ เลขเสี่ยง
แม่นเป็นเลข
อืม
เลขแฟนฝรั่ง
เสี่ยง แม่น เสี่ยงเบิ่งไง
อืม
ค่ะ เดี๋ยวให้เจนุชเบิ่งเลขแฟนฝรั่งก่อนเนาะ
แม่นนี่ เอ้า เพิ่นเอาให้ เอาให้มาให้บ่หลายดอก
ค่ะ ใช่ล่ะ
แหน่ มีสองมีแค่นี้มี
แล้วเจ้าคือหยอคักแท้เจ้
มีสอง
โอ
มีแค่นี้เลขเพิ่น
้นี่เลขแฟนฝรั่ง
นี่มามีแค่นี้บ่หลาย
ค่ะ เพื่อบ่ให้ เอฟ ซี สับสน คลิปนี้ขอเป็นคลิปแฟนฝรั่งเนาะ
แม่น แม่น
ให้เจนุชฝันดีๆแล้วสิสรุปเลขฝันเจนุชโค้งสุดท้าย
บ่ใกล้มื้อก่อนก็สิว่ากัน
อืม หกสี่สอง หกสี่แปด เลขล่างพร้อมบ่นี่
เลขล่าง
หนึ่งเก้าหกหก วิ่งหกค่ะท่านผู้ชม โอ้ วิ่งหกมันก็เน้นหกอีดีเนาะ
แม่น
สามตัวนี้ให้ตัดเลนสองตัวบ่เจ๊
ได้ ได้หมด
หกสี่สอง เป็นหกสี่ เป็นสี่สองสิบ่
แม่น
เป็นสี่แปด หกแปด หกสอง
ตัดเล่นเอา
ค่ะ โอ้ย
อันนี้คือเลขลับแฟนฝรั่งเนาะ
จ้ะแม่น
อืม งวดที่แล้วเขาสามตัว
โอ๊ย บ่ได้เล่นนำเขาเนาะ จู่ๆก็โพโลเพเลมาโทรศัพท์มาเสย
อืมค่าดำนาจริง
โอ้ค่าดำนา <laughs> ยากอยู่
ค่ะ อันนี้คือขึ้นจากไร่นาฟ้าวบอก
แม่น
ค่ะ อ่ะ เอาลงก่อนบาดนี้พี่น้อง ให้พี่น้องตัดเลนเอาเด้อจดไว้ คือเจนุชฝันนี้ เดี๋ยวสิรอเฮ็ดคลิปต่างหาก สรุปต่างหากเนาะ อันนี้เป็นเลขลับเนาะ
แม่น นี่แหละมา
งวดที่แล้วตัวใดก็เจ
สามห้าศูนย์
โอ้ย มาเสียดายเด้อเจนุชเจ้าคือบ่ซื้อไว้แน่
ซื้อจั่งใดคนมันยากอยู่เราบ่ได้ใส่ใจเนาะ
โอ้ ย เสียดายเนาะ บัดสิถูกบ่ได้ซ้ำ
เออ เขาละถูกเสยได้เงินแสนแหม
เออ
เจ้าของละตาค่าตะงงงๆดำนาหลาย
อืม ค่าแต่งงกดำหน้า
<laughs> ก็เลยไม่ได้ไปไถ่ทองเลย
บ่ทองหายแหม
อืม เอาไปจำเบิดล่ะ
ทองหายไปจำหมดล่ะแหวนสองวงก็หมดสร้อยไปหมดเลย
<laughs> เจ้า เจ้าอย่าขายหน้าเด้อมันสิบ่ได้ดำหน้าเด้
โอ้บ่ขายดอก <laughs>
ค่ะ เอาตามประสาคนโสด
เพิ่นว่า เออเพิ่นว่าอั่นว่าสิเลิกเล่นก็เล่นบ่มันก็เลิกบ่ได้นะ
อืม
เออ
มันก็เข้าในกระแสเลือดหมดล่ะ
โอ
มันก็เล้ยเลิกบ่ได้
โอ้ สิบ่ได้พายกระสอบพุ่นบ่บินเลข
อ๋อมันสิบ่ได้ไปก็สอบ
<laughs> ยากดำหน้าซื่อๆบ่หันเนาะ
ยากซื่อๆถ้าบ่ยากนำแล้ว มันยากดำนาซื่อ
อืม
โอ้
เลยว่าโอ๊ยเอาไว้งวดต่อไปดอกเออเขาก็เลยส่งมาให้เมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
โอ้เพิ่งส่งมาเมื่อคืนเหรอครับเจ๊
แม่นตอนประมาณเที่ยงคืน
เอายกอีกจักรอบไหมคะ
อื ม
ยกกระดาษขึ้นให้ เอฟ ซี เพิ่นจดเอา
เที่ยงคืนบ้านเขาก็
โอ้ยเจนุชกำไว้
หกโมงแลงบ้านเราเที่ยงคืนบ้านเราเที่ยงคืนบ้านเขา
กำคักกำแน่นะ เอาจดไว้นะคะ
เที่ยงคืนบ้านเขาก็ประมาณหกโมงเช้า
เที่ยงคืนบ้านเขาเที่ยงคืนบ้านเขานี่ก็หกโมงแลงบ้านเรา
โอ้ โอ้โห
มันบ่เท่ากันเด้เวลา
บ่เท่ากัน
อืมอันนี้คือเลขลับแฟนฝรั่งนะครับผม
แม่น
ค่ะ มื้อนี้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ผู้แคปบ่เป็นก็จดไว้พี่น้อง หกสี่สอง หกสี่แปด สองตัวตัดเลน อันนี้เน้นบนบ่เจนุช
เน้นเน้นเน้นวน
ค่ะ ส่วนล่างนะคะ เน้นมาหนึ่งเก้ากับหกหก
แม่น
วิ่งหกนะคะ เป็นแนวทาง
นี่ล่ะ แค่นี้เพิ่นให้มาแค่นี้ล่ะ
อืม เลขฝันเจนุชนี่สรุป
ใกล้มื้อก่อน
ใส่มือเนาะ
แม่น
เลขฝันต่างหากเป็นบ่นี่เลขลับต่างหาก
แม่น แม่น
โอ้ มีสองสร้อยให้เลือกพี่น้อง
<laughs> สองซอย
<laughs> ค่ะ ขอบคุณเจนุชได้หลายค่ะมื้อนี้
ค่ะ สวัสดีจ้ะ
อืมจังใดก็อวยพรให้ เอฟ ซี แน่ค่ะบัดนี้
โอ้ยให้ เอฟ ซี หมานๆทุกคนเด้อจ้า
ให้ได้เงินแสนทุกคนเด้
ให้ได้เงินแสนให้ได้เงินล้าน
อ ค่ะ ขอบคุณเจนุชได้หลายเนาะค่ะเนาะ เข้าพรรษาแล้วค่ะ มีโชคมีลาภเลยไปทำบุญนะเจนุชเนาะ
โอ้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจนุชเพิ่นแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะบ่ได้มาหาเพิ่นโดนเพิ่นก็อยากบอกแบ่งปันคือเก่าล่ะค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม มักจังตามชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ